สวัสดีตอนเที่ยงๆครับ มาเจอตัวผึ้งกินน้ำ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไปไหนไปไหน โอ้ ไปนี่ครับ ไปที่แถวพุ่มไม้ทางหน้านี่ครับแถวป่าสักนู้นเลยครับ ป่าสักล้างอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวอีกหรือเปล่า มีมาแค่ตัวเดียว ดอกมันก็เยอะแยะยังไม่เห็นมีตัวกินครับแต่มีตัวลงมา มากินน้ำครับ นี่ เหมือนจะแวบลงมาเมื่อกี้นะครับผ่านหัวผมลงมา จากแถวๆนู้นนะครับแถวแถวพุ่มไม้ไปนู่นนะ เดี๋ยว สักครู่ครับ มาอีกหนึ่งตัวครับเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้หนึ่งตัวครับเมื่อกี้ไม่ใช่แมงปอครับเนี่ยครับกำลังดูดน้ำจุดจุดจุด เดี๋ยวคอยดูพร้อมๆกันครับว่าจะไปทางไหนครับ จะไปที่เดียวกันหรือเปล่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยไปเนี่ยครับที่เก่าเนี่ยครับ ไปอยู่ตรงไหนเนาะ ไปเดี๋ยวลองไปดูพุ่มไม้ทางหน้าแล้วก็ไปค้นดูในป่าครับถ้าไม่เจอต้องมาดูตัวใหม่ทีครับ เผื่อตอนบ่าย ตัวจะเยอะกว่านี้ครับ เผื่อตัวกำลังจะเริ่มออก ดอกมันให้ขาวครับก็ยังไม่มีตัวกิน ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันครับเผื่อ จะมี ตัวเข้าออกให้เห็นครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับ จากนั่งดูตัวกินน้ำยังหาไม่เจอเลยครับในป่าที่ว่าไม่มีครับ ขี่รถเลยป่ามามาเจอดอกครับนี้ครับตัวเต็มเลยครับ นี่ครับ มีหลายตัวเลย เนี่ย ไม่รู้จะอยู่ทางไหนครับ เนี่ยครับ ตัวตอมอยู่หลายตัวเลยครับ ทางด้านนู้นเยอะเลย เฮ้ยไปอยู่ยังไงกันเนาะ ในป่าที่ผมว่ามีไม่มีครับ อ่ะ เหมือนจะบินไปทางนี้ครับ แวบๆทางนู้นเป็นป่ากฐินอยู่ด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูป่ากฐินก่อนครับถ้าไม่เจอค่อยมานั่งดูตัวอีกทีครับไปครับ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นรังนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นรังนี้ก็โอ้โห <laughs> ตายเลยวันนี้ ไม่ได้อะไรเลยนะครับวันนี้ถ้าเป็นรังนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวลองเข้าไปหาข้างในครับข้างในมันรกๆอยู่เผื่อมีหลายรัง แม่แล้วก็บินมาเรียวเลนเดียวกันด้วยครับ ไปครับลองไปดูข้างในกันครับ สังเกตดูที่ว่างๆครับ มีตัวผึ้งบินเข้าบินออกครับ เนี่ยครับเต็มเลยครับ ช่วงนี้ครับสังเกตดูครับ ยอด ยอดต้นกฐินครับมี เครือปกคลุมอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นรังกันครับสุดท้ายก็ตามมาเจอครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปลุ้นรังครับ เดี๋ยวต้องทำครบเข้าไปด้วยครับ เผื่อมันยังไงจะได้จัดการเลยครับ อ้าวครบทำเรียบร้อยแล้วครับแค่ อาจจะอยู่ต่ำๆครับแค่ทำป้องกันเฉยๆครับ ป้องกันเผื่อๆไว้ครับถ้ามันอยู่ต่ำติดดินก็ใช้ได้เลยครับครบนี้ ถ้าต้องปีนขึ้นที่สูงก็ต้องทำใหม่อันใหญ่กว่านี้ครับ เดี๋ยวครับ จะเข้ายากสักหน่อย แถวๆในนี้ครับเมื่อกี้ตัวบินขึ้นบินเข้าบินออกครับ กิ่งนี้มีรอยคาบตีครับเมื่อปีที่แล้ว ถึงว่าแล้วถึงมีตัว โอ้ยเห็นลายๆอยู่นู่นแล้วครับ ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยนู่นครับ หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ อ่อนอีกหรือเปล่าเนาะผึ้งเนี่ยเนาะ เดี๋ยวสักครู่ครับจุดครบเดินเข้าไปเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะขยายตัวใส่แล้วไปจุดครบเรียบร้อยแล้วครับ ไปเข้าไปลุเข้าไปลองสัมผัสดู กลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวเรานี่สำคัญครับ บางทีผึ้งได้กลิ่นนี่ก็ เอาเรื่องเลยละครับ โอ้ เนี่ยครับ โอ้ยังเข้ามาอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มีอะไรยังน้อใหญ่พอสมควรอยู่ครับ อ่ะลองดู โอ้มีแล้วครับ แม่รู้สึกว่าจะดุด้วยครับ ต่อยแล้วต่อยแล้วโอ้ยแก่ด้วยครับเนี่ย โอ้ โอ้ ครบก็ดับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอจุดครบใหม่ก่อนครบดับครับ อ่ะไปครับต่อยกล้องป๊อเป๊ะป๊อเป๊ะแล้วครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลุยกันครับ ดุพอสมควรครับรังนี้ จุ๊บ ถอดครับถอด เดี๋ยว ว้ายกว่าจะเอาได้ก็โดนไปหลายหนับอยู่ครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวออกข้างนอกครับครบกระเดับดับดับติดติด มันเป็น หญ้าไม่ดีครับไม่ใช่ต้นสับเสือ ไปครับออกครับ ไปยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดวันนี้ สงสัยต้องกลับบ้านแล้วครับได้ ได้ลังเดียวนะครับต่อจากคลิปเมื่อวานครับ ถ้าทำเป็นคลิปเดียวมันก็จะ ยาวไปหน่อยครับ ไปครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับร่ำรวยเงินทองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ